วันนี้เป็นวันเกิดของ
คนบ้านเดียว
ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม ที่กำลังรับชม กันอยู่ในขณะนี้ครับ ทางช่อง YouTube ลูกทุ่งธรรมะบิววงษ์เจริญ ก็พบกันเป็นประจำประจำครับ วันนี้ ก็เช่นเคยครับ ก็ จะพาท่านมาที่วัดมหานภารามวรวิหาร มาดูภาพบรรยากาศ งานวันเกิดของเจนีครับเจนี ของเรา หรือเราจะรู้จักกัน ในชื่อร้าน อาหารป่าเจนีครับ อยู่แถวพระรามสอง พระรามสองสแกงามซอยที่ 29 ปกติท่านก็จะจัดงานวันเกิดที่ร้านที่บ้านทุกปี แต่วันนี้ท่านก็เปลี่ยนบรรยากาศครับ อยากจะพาครอบครัว มาทำบุญมาจัดงานวันเกิดที่วัดมหันนภารามวรวิหาร ก็อยากจะพาท่านมาชมบรรยากาศ ภาพในงานพร้อมๆกันครับ วันนี้ก็ขอเชิญท่านชมภาพบรรยากาศในงานได้เลยครับ
เพราะจนจึงต้องดิ้นรนสหา รอโชคชะตา จากฟ้านั้นคงไม่มี ประกวดร้องเพลงมานานผ่านหลายเวที ชนะเคยแพ้ก็มี การันตีด้วยถ้วยรางวัล ปู่ย่าเลี้ยงมาอยากขอทดแทน กราบไหว้แฟนๆทั่วแดนโปรดช่วยผลักดัน อยากเป็นนักร้องเหมือนดังที่ใจใฝ่ฝัน หวังเพียงปู่ย่าสุขสันต์เมื่อยามที่ท่านชรา เรื่องดังไม่เคยบอกเลยว่าใจไม่คิด แม้นพรหมลิขิต น้อยนิดมีวาสนา ดุจดาวดวงน้อยล่องลอยอยู่บนนภา ทอแสงแม้ไม่เจอจ้าเหมือนดังจันทราก็ไม่เป็นไร เพราะจนจึงต้องดิ้นรนทนสู้ มีไหมเล่าครูใจดีช่วยเขียนเพลงให้ ไม่ดังไม่ว่าครูจ้าก็ไม่เป็นไร เสียงเพลงเปล่งจากดวงใจ หวังได้ทดแทนพระคุณ เพราะจนจึงต้องดิ้นรนทนสู้ มีไหมเล่าครูใจดีช่วยเขียนเพลงให้ ไม่ดังไม่ว่า ครูจ้าก็ไม่เป็นไร ร้องเพลงตอบแทนรับใช้ ด้วยใจเท่านี้จริง จริง
บุญใหญ่พร้อมใจกันมาเพราะความศรัทธาในบุญกุศล ที่วัดมานุนาพระรามวรวิหารงานบุญช่วยคน กับพระท่านมหามงคลขันติธโรไม่ได้โมอ้างอิง พระดังของคลังไม่มีสอนแต่ความดีมีแต่ความจริง โรงทานทุกวันช่วยเหลืออุดหนุนจุนเจือไม่เคยทอดทิ้ง ลูกศิษย์มากมายชายหญิงไม่เคยหยุดนิ่งช่วยเหลือผู้คน
ปากก่อนเว้ยเดี๋ยวแม่เอาลิปสติกก่อน
ถ่ายรูปอ่ะ
เทียนนี้เหมือนป้าไก่ทำเลยทีหลังวันเกิดเทียนปากนี้ต้องสั่งป้าไก่ป่ะเนี่ย
เออ
ตรงรูมันอยู่ไหนบ้างมองไม่เห็นรู
ไส้เท่าไหร่นะเนี่ย
ลงไปเถอะไปเลย
ปัก ทีแรกก็คิดว่ายายคนนี้อายุไม่เท่าไหร่นะเขาบอกไม่เห็น
ฐานหมดทุกอย่างเลยนะ
ลูกมาเปล่า ลูกมาค่ะ
ลูกมา
ให้ลูกถืออันหนึ่งลูกถืออันค่ะ
นี่ก็สวเหรอ
กราบขอบพระคุณนะ
ไม่เรียกสาวเลย
กราบขอบพระคุณลูกสวนะคะ กราบขอบพระคุณสวทุกท่านนะคะ
เอานี้ออกมาเดี๋ยวอยู่ข้างใน
เปิดประตูข้างหน่อยเด็ดเปิดประตูข้างหน่อย
Happy birthday เปิดแล้วแต่มันไม่ดัง
ขอให้มีความสุขมากๆ
มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณนะคะเช่นกันนะคะ
ขอให้เจ้าของวันเกิด
กราบขอบพระคุณ
เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง
นี่
สวค่ะ
อยากได้อะไรไปซื้อ
วันนี้สำรวมมากเลยนะ
เปิดพัดลมให้หน่อย
อาจารย์มาดิอาจารย์ขอบคุณ
มาถ่ายรูป
นะคะ
มาช่วยกันมากน้อยแบ่งปันให้ผู้ขัดสน หากใครพอมีโอกาสขอบิณฑบาตมาช่วยเหลือ คน มาช่วยกันมากน้อยแบ่งปันให้ผู้ขัดสน หากใครพอมีโอกาสขอบิณฑบาตมาช่วยเหลือ คน บุญใหญ่พร้อมใจกันมาพี่ป้าน้าอามากันมากล้น ไม่มีเงินก็ช่วยแรงทุกบาทชี้แจงกันด้วยเหตุผล พระเณรมากมายช่วยกันไม่มีแบ่งชั้นทั้งพระทั้งคนติดต่อสอบถามกันได้ถ้าหากสนใจ ที่พระมหามงคล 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 ขันติอุทโร
ต้องจ้างเลยเหรอลูก500โอ้ย ลูกพอยิ้มเสร็จ500เลย
มา ไอ้มา ไป
โอเคครับ เผื่อจะได้เก็บไว้นานๆหน่อย <laughs> โอเคครับตามสบายเลยครับได้แล้วครับ
นี่ รอชวดออกมาเนี่ย